สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้แม่สิเฮ็ดหยังให้เบิ่งครับ
ตำแจ่ว เอ้ยตำบักม่วงใส่ปลา ปลาคอย่างเมื่อคืนที่มันเหลือนะ
จ้ะ
เอาแต่เนื้อมันกินบ่เบิดสองคนพี่น้อง
อันนี้แม่สิตำแจ่วปลา
สีก็แต่เนื้อมัน
ครับผม
ตำแจ่วปลา
ตำแจ่วปลาใส่บักม่วงบ่แม่
จ้า
วัตถุดิบเฮามีหยังแหน่ครับแม่แนะนำแหน่ครับ
ก็สิมีหอมกระเทียม
หอมกระเทียม
พริกทอดหรือพริกขั่วก็ได้พี่น้องแล้วก็ผักชี
ครับผม
กับบักม่วงส้ม
บักม่วงส้มหน่วยหนึ่ง แล้วก็ชูรสน้ำปลาร้า
จ้ะ ชูรสน้ำปลาร้าน้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาครับพี่น้อง ไปเบิ่งการตำเลยครับ
ตำพริกกันพี่น้อง ปรุง
อันนี้แม่ใส่พริกทอดมันจั่งหอมแม่นบ่แม่
จ้ะอันนี้ใส่พริกทอดแต่ว่าหอมกระเทียมใส่กระเทียมสด
จ้ะ
หอมสด
หรือผู้ใดสิไปจี้หรือสิไปคั่วก็ได้หอมกับกระเทียมเนาะแม่เนาะ
แล้วแต่แต่ว่าอัน ต้องการให้มันอันนี้นะ
จ้ะ
หอมๆฉุนๆก็เลยบ่ทอด
เนื้อปลาที่แม่แกะแล้ว เอาก้างออกนะครับ เอาแต่เนื้อมัน
ตำแบบตำอัน ปลาแห้งมาเนาะเนาะเนาะ
จ้ะ
แบบ
แม่
ตำกระป๋อมตำหยังบ้านเรา
ก้อยกระป๋อมติแม่
เออตำ
แม่ก้อยกระป๋อม
บ้านเราเอิ้นตำ
เป็นอยู่บ่
ฟักๆก็มาตำโคกๆ
จ้ะ
เนื้อปลาไปตำแล้วนะ
จ้ะเนื้อปลาลงไปโขลกคลุกเคล้ากับพริกเลย
ใส่มะม่วงใส่ก่อนพี่น้อง
สับบักม่วงใส่บัดนี้ คิดฮอดก้อยกะปอมเนาะเฮ้ยเนาะ
เนาะนี่
ก้อยกะปอมก็หน้านี้เด้อ
หน้านี้ละ
น่าสิเข้าสงกรานต์นี่โอ๊ยกะปอม
บ้านข่อยอันตำกระปอมก็เฮ็ดก้อยก็ซื้อ
ลอกหนังออกดีดีปิ้งเนาะ
มาฟักอะเนาะ
หายากขนาดซุมื้อ
กรุงเทพอย่าไปจับเด้อพี่น้องเขาสิจับเด้
ตำรวจจับ อืมแม่น
สัตว์สงวน
บ้านเราถ้าเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็สิจับคือกัน
บ่
จับบ่
บ่รู้ก็สัตว์สงวนก็
แต่ว่ากรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพนี่
จับบ่ได้เดะ บ่แม่นไปคล้องเอา เห็นตำรวจตำรวจจับเอาอีหลีเด้อครับ
สัตว์สงวน
เป็นสัตว์อนุรักษ์เขาเจ้า เพราะมันสิบ่มีแล้วเนาะ
สิเบิดแล้ว
กะปอม แต่บ้านเราคล้องได้อยู่มั้งหลายอยู่
ของกินมาแต่ปูตะปูก็สิห้ามบ่ได้ดอกถ้าบ้านเราเนาะ
อืม มันเพาะพันธุ์บ่ได้เดะ เดี๋ยวสิเพาะพันธุ์กะปอมบ่ มีฟาร์มกะปอมเนาะ บักโก้อีกอย่างหนึ่งเดะ เพาะพันธุ์กะปอมขายคือจั่ง กบเขาเจ้าก็ยังเพาะพันธุ์ขาย
อ้าวกระป๋อมสิไปพ้องได้ล่ะ
ก็ ต้องไปศึกษาเบิ่งนั่นตั่วว่ามันกินหยัง
มันไข่ไปฟักจั่งใดติ
อืม
แต่ไก่
กะปอมเคยเห็นไข่กะปอมบ่เฮ้ย
เคยเห็น
ไข่แย้เราเคยเห็นอยู่เดะ
ฮะ
ไข่แย้
ไข่กระป๋อมเราเคยเห็นแต่ไข่แย้เราบ่เคยเห็น
ไข่แย้นี่เหยียบบ่แตกเลย
เราบ่เคยเห็นไข่แย้
เหนียวเหนียว
บ่บ้านเจ้ามีแย้อยู่บ่
อืม มีสมัยเราเป็นเด็กน้อย นำโพนนำหยัง เหนียวเหนียว
บ่แม่นไข่งูบ่น้อ
บ่แม่นไข่งูหยังหน่วยส่ำนี้ เท่านิ้วก้อย
งูน้อย
งูน้อยนี่ออกไข่แล้วบ่
ใส่บักม่วงหน่อยพุ่นบ่พอ
หือ
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว บ่แม่นตำบักม่วงเดะตำปลา
ตำแจ่วบักม่วง
อืม
ตำแจ่วปลาแห้งปลาใส่บักม่วง โอ้ยเนื้อขาวดีเนาะปลาข่อ
น้ำลายแตกเลย ขะน้อยน้ำลายแตกเอา ชิมเบิ่งแม่
ตำแห้งเด้อพี่น้อง
ตำแห้ง
บ่ได้ใส่น้ำ
อื้อหือ เป็นไง
แซ่บๆ รสชาติคือจั่งก้อยปลอม
เจ้
แซ่บดีป่ะ
โอเค ใส่มะม่วงส้มเด้อพี่น้อง
เพื่อ
ใส่ถ้วยเลย ความบับใส่ถ้วยเลย
นี่ก็ความเป็น
จ้ะ ความใส่เลย เฮาก็ได้เมนู
กินกับข้าวเหนียวสุดยอด
ตำปลา ยังก็แจ่วปลาบ่
แจ่วปลาย่าง
แจ่วปลาย่าง ตำใส่มะม่วง แจ่วปลาย่างใส่มะม่วงครับ โอเคไหมอ่ะ สุดยอด
บักพริกหน่วย
ครับผม สุดยอดครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิครัวบ้านนะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับ แจ่ว
แจ่วบักม่วง
เจอแจ่วบักม่วง
ปลาย่างใส่บักม่วง
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง